ได้เลยแม่ค้าน่ารักด้วยแม่ค้าชื่ออะไรเนี่ย
เอาแต่ขนมนะคะ
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ข้าวจี
ขนมค่ะมันเป็นขนมเป็นแท่ง
เขาเรียก ขนมอะไรเอ่ย
รอบเย็นรอบสายๆเนี่ยเราจะไปขายริมโขงแล้วตอนนี้คือ
เออมันเป็นขนมปัง
ขนมปังเป็นท่อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะท่อนนี้เรามาหั่น
เออ นี่คิดเองหรือว่ามีสูตรไปจากไหน
หาทำไม่โลก็ทำของกันเองอ่ะรูปแบบที่มันสี่เหลี่ยมมันจำเจ
เออ เออ
ลองไม่เหมือนชาวบ้านเขาดิ
เออก็ดีครับดูแล้วมัน ที่แรกคิดว่าข้าวจี่แต่ไม่ใช่ข้าวจี่
<laughs> เป็นท่อนใหญ่ๆสี่เหลี่ยมแล้วเราก็มาหั่นสมัยก่อนหั่นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
อืม อืม
ตอนหลังๆมาเอ้าเปลี่ยนดูสิเผื่อจะได้ขายออก
แต่ออกขายดีขายดีเลยทีนี้
<laughs> ไปขายริมโขงนักท่องเที่ยวมาเอออะไรนะ
อืม
อะไรนะ
ดีดีดี
แปลกดีนะ
ขอให้ขายดี แล้วมีชื่อร้านไหมไม่มีเขียนขายอยู่ข้างริมน้ำ
ไม่มีไม่มี <laughs> ขายข้างริมน้ำโขงเขา
เออเผื่อใครเขาจะเรียกชื่อเราเรียกชื่ออะไร
ค่ะ
เรียกพี่อะไร
อ่า พี่ยนต์ขายน้ำ
พี่ยนต์
เต้าหู้รอบเช้านะครับ
อืมอืม
ประมาณ10 โมงเขาจะไปขายหน้า
เออ
ตลาดอินโดจีน
มาแล้วไม่เจอเนี่ยก็เรียกหาพี่ยนต์อยู่บ้านหลังไหนตามหาที่บ้านเลยครับ แต่ผมนี่อิ่มอิ่มปังเลยไหมนะผมจะกินหนึ่งไม้นะอิ่มมากผมกินมาเรื่อยๆหลายทาง
<laughs> อิ่ม มาก เดี๋ยวกินกัน กินมาจากไหนคะเนี่ย
ไม่จากกรุงเทพผมก็
ทานอาหารกันหรือยังแถวร้านของเทพ
อ๋อเรียบร้อย เออผม
อ่ะใช่ไหม
แต่ผมไม่ได้กินร้านฝั่งตรงข้ามไอ ของสีเทพนะ กินใต้โรงแรมสีเทพเลย
อ๋อเหรอเออตรงนั้นก็แซ่บเหมือนกัน
เออแล้วก็มา
แล้วก็มีเจ้าตรงติดริมโขงอ่ะ
นะ
บรรยากาศดีมาก
แล้วก็มากินร้านนี้ร้านไอ้ ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อร้านซ้ายมือเนี่ย
อ๋อแซ่บเหมือนกันแซ่บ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 
ผมว่าอร่อยนะผมว่าอร่อย มันดู
ถ้ารู้จักที่กินเลยอาหารถูกที่นครพนมอะ
อืม
ถูกมาก
อย่างนั้นมันข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ20 บาทเอง
3 บาท3 บาท
เออแต่นี้อันเท่าไหร่10 บาท
10 บาท
นะนะ ร้านพี่ยนต์นะพี่ยนต์
<laughs> เดี๋ยว ร้านพยนต์เดี๋ยวบ่ายๆก็ไปเจอกันริมโขงตอนจะลงท่าเรือนั่นแหละ
ใครมาก็มาเจอเลยครับพี่ยนต์
<laughs> ต้องเจอต้องเจอพี่
บอกเลยครับว่าเนี่ย
อะไรเจ๊เจ๊
จะมาหาพี่ยนต์ให้ได้
ทั้งหลายแหล่เอาลงในพันทิปเพียบ
<laughs> โอเคครับขอบคุณคัรับ
<laughs> คร บ ครับ